พวกอิ่มที่ที่ถอยหลังผม เจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ โคโอพ่อกระเทือนมาในคลิป เมื่อนี้มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับเมื่อนี้เพิ่นอยากมาเล่นน้ำนะบรรยากาศโอ้เป็นจะคือได้เห็นคลิปคู่คนไทยไป นะครับ มาเมื่อนี้ก็เซียนจากซัมบอนครับพี่แฮกครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็อีกผู้หนึงครับคุยเอ็มนะครับ
สวัสดีครับ
เซียน อ่าเซียนจากเราท่องเนาะเพิ่นมาแต่โซนทางพุ่นเมื่อนี้เฮามาใส่อ่าเงียเขียดเนาะ เงียเขียดแต่เน้นเงียแมงแมงนี่ซื้อมาหลายเติบ แต่บ่มันก็ครัว
ประมาณ เอาตะไคร้มาไว้แล้ว
เออเครื่องครบ
เครื่องครบ
เนาะ มื้อนี้ทีมงานมันอยากมากินอ่า ของกินข้าวปลามานอนค้างคืนว่าบรรยากาศว่ามันดีแท้ เนาะเรื่องมันบ่มันก็เป็นเรื่องของการหากินกันเนาะครับ เนาะเดี๋ยวไปติดตาม ในช่วงต่อไปนะครับขออนุญาตไปใส่ใส่เงียเสียบเงียก่อนนะครับมันจะค่ำก่อน ครับหน้าตาเงีย ของเฮาเนาะมื้อนี้หลายเติบอยู่ครับ ซื้อมามื้อนี้เครื่องโล เนาะ นี่แหละครับมันบ่มันก็สิได้ขัว <laughs> เสี้ยนมือใหม่ครับ บ่ได้ปิ้งปลาก็ได้ขัวแม่งแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เอามีดป้ายออกป้ายยาออก เออนั่นแหละ สวย บ่ป้ายออกอีปูที่มานำเลย โอ้
มาแล้วนี่
มาแล้วครับแต้มแรก
มาแล้วแต้มแรก
แต้มแรกของครูเอ็มเอา ดูจาน
แต้มแรก
ใส่สวยใส่สวย ลากมาลากมาลากออกลากลากขึ้นลากขึ้น เอ้
แต้มแรกแต้มแรก
ย พ่อเมียบ่ให้ <laughs> เออ เอาเฮ็ดเอาบ่ที่นี่
แต้มแรก
คำนั้น โอ้พยานมันหลุด ปลดใส่ของเลย
เคยใส่กล่องไว้สัญญาณหลุด
พยานหลุดปลดใส่ของเลย มันก็ตา
ไม่แต่
เออ นี่เอา แต้มแรกแต้มแรกเพิ่นว่า
แรกแต้มแรก
เอาเสียบไว้บัดนี้
โอ้สวบตัวเนาะงานนี่เนาะ
อย่างนี้
มันได้ยินเสียงสวบอยู่
ฟังเสียงป่าสวบยังไง เอาไปใส่บัดนี้ เอาละได้การละ เพิ่นว่าเตรียมสองเสร็จแล้วตัวปลา
แต้มสองแต้มสอง
เตรียมสองขากล้องก็หักตากล้องมือล่มมึงย่านี่
สองแต้มสอง
เตรียมสอง ลากขึ้นมาลากขึ้นมาอย่าไปเล่นกับมัน <laughs> อืมสู้ใส่สวยครับ <laughs> ใส่สวยใส่สวย นะ เออ
แต้มสองแต้มสอง เข้าก่อน
เออ โอ้เมียบ่ให้แล้วล่ะกลับบ้านไปนี่จานเอ็มเจ้า
ก็ต่อ
งามหลายงามหลาย
ตัวนี้
เวทดีเวทดี อดยากเลยครับ อืมเอาหลุดเอง
อืม
<laughs> เอาเสียบไปบัดนี้
แต้มสอง
แต้มสองครับ สวยงาม โอ้
โอ้
โหเอี่ยมเพิ่นก็คักแท้
แต้มสามแต้มสาม
แต้มที่สามเพิ่น
โอ
โพด้โพดโพดโพดใส่ซ้ำกันหมดเลย
ใจเดียวกันเลยตัวนี้
งามหลายงามหลาย โอ้มันขึ้นมาก่อนยังว่าแต้มสาม
แต้มสาม
<laughs> เออมา
โอ้ใส่เดียวกันเลยนี่
เอ
สามแต้มสาม
อ
ขอของก่อน
เจ้าของ <laughs> เอา อย่าเห็นให้เพิ่นหยามันอยากมาอีกจังวะ
มันมันมันแต้มสามแต้มสาม
อืม คันบ่มีไฟมากวนจังซี่ล่ะ ครับผม
โอ้กับที่แทนกระสอบ
นี่หมองที่เนาะคุณน่ะ
เด้ทุ่งปุ๋ย เออ
ฝนตกข้างทางมา
สำหรับ ตอนเช้าเนาะครับยามมาทุกรอบรอบเมื่อคืนนี่ฝนตกห่ำครับ
ได้ยามรอบเดียว
ตกห่ำเลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่งได้ยามรอบเดียวเบิ่งตอนเช้า
เปิด
เปิดของกันเซียนซ้ำบอนครับพี่แฮกครับมวยสม
มวย เครื่องของเลย
ปอด
ปลาเข็งมีแต่เมีย
ประมาณสี่โลครับรวม
ปลาเข็งมีแต่เมียหาแสน
อืมไปเค็งไม่ได้แม่หาเสียนมันว่า เดี๋ยวของจานเดียมเจ้าบ่โซ่ผลงานด้วยเจ้านะ เอาถุงปุ๋ยมานำ
เอี่ยมกับโลกว่าอยู่
ผลงานของครูเอี่ยมนะครับ
สองโล
เต็กแต้มก็เก้าวะสิบพอดี
สิบเต็ม
ของครูเอี่ยมสิบแต้มพอดีครับ
ของมวยซุ่มดินับบ่ถ้วน
เบ็ดสี่สิบหลังได้สิบแต้มโอ้ถือว่ามันนะครับ แต่ว่าของหัวหน้าเพิ่นเพิ่งเบ็ดเพิ่น
นับบ่ถ้วน
เพิ่งเบ็ดเพิ่น
ย่างมันไหวโล
เออย่างประมาณสี่สิบไร่ครับเพิ่นย่างสามไร่
โอ้ไงไงพูด
จนเมื่อยจนเพิ่นบ่อยากไปยามครับย่างไกลโพดโอ้แต่อันซ่อนแตะป่าเพิ่นนี่
อยากพยายามอยู่
งามคัก นะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเมื่อคืนนี่
ต้องฝืนต้องฝ่า
มันทั้งฟ้าเหลี่ยมทั้งฝนตกมันฝนเป็นตาย้านโพด
ส่วนมาก
ก็เลยบ่ได้เบิ่งบรรยากาศตอนไปยามเนาะครับ
ส่วนมากก็เรื่องโง่หลาย
ส่วนมากก็ เซียนเซียนบ่ทันได้สวงอยู่ครับ <laughs> อันนี้สวงอยู่ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะบรรยากาศมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับ บ่ได้เฮ็ดฮอดกับข้าวครับเมื่อคืนนี้ บ่ได้กินฮอดข้าวเลย
อากาศมันดิ่ง
เออ
ขึ้นนี่ว่าว่าแล้วว่าป่ามันถามมันโจโล
ก็
มันบ่กินยากินหยัง
พอได้อยากได้กินอยู่ครับ ถือว่าหมานเติบเลยแหละครับหมานคักอยู่ครับ แล้วครูขออนุญาต กลับก่อนครับมันสวยแล้วประเทศนี้
จังว่าไผจังว่ามันเนาะ
ลาแล้วครับ